สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคล ก็จะพาท่านผู้ชมไปขยายพันธุ์ไม้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับน้องต้นที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะ น้องคือนางกวักใบโพ แต่เป็นใบโพยักษ์อินโดนะคะท่านผู้ชม น้องมีลักษณะใบ ที่แตกต่างจากนางกวักใบโพทั่วไปคือน้องจะมีความใหญ่ ใบน้อง ตรง โคนใบ น้องจะเป็นทรงกลมนะคะ นี่เลยค่ะน้องจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยแล้วก็ เล็ก แหลมมาถึงตรงปลายใบนะคะท่านผู้ชมจะมีลักษณะขอบใบเป็นคลื่นนะคะ ก็จะต่างจากนางกวักใบโพตัวอื่นๆที่มีลักษณะเป็นใบรูปหัวใจนะคะสำหรับตัวนี้น้องเป็นยักษ์อินโดค่ะ เป็นนางกวักที่ต้นใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ทางสวนเราก็ได้ ตัดยกยอดน้องไปเพราะว่าน้องหักนั่นเองค่ะ ยกยอดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ส่วนตอน้องที่เห็นอยู่ตรงนี้ น้องก็กำลังมีหน่อค่ะ หน่อของน้องขึ้นข้างลำต้นนะคะ งอกขึ้นมาตรงตาที่น้องมีความสมบูรณ์ค่ะ เราจะมาทำการแยกหน่อน้องที่ขึ้นข้างลำต้น โดยที่ไม่มีรากนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีไม้นางกวักลักษณะแบบนี้สามารถแยกหน่อน้องได้นะคะไม่ต้องกลัวตายค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะท่านผู้ชมว่าโศภิตาจะทำยังไงตามไปดูกันค่ะ สำหรับการแยกหน่อนางกวักไม่ได้ยากเลยนะคะเราก็เตรียมวัสดุก็คือมีดค่ะท่านผู้ชมเตรียมมีดคมๆเลยนะคะ เราก็จะมาทำการ หั่นน้องค่ะ หั่นแบบนี้เลยนะ โศภิตาไม่ได้โหดนะคะท่านผู้ชมแต่เราสามารถแยกน้องได้ค่ะ หั่น ด้วยความระมัดระวัง ให้มีเนื้อติดไปด้วยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เราได้มาหนึ่งหน่อแล้วนะคะ หน่อที่สองน้องก็ไม่มีรากเหมือนกันค่ะ หั่นเลยนะคะ ขอให้มีเนื้อติดมานะคะเนื้อของลำต้นน้อง ติดมาแบบนี้ค่ะ ชึบนี่เลยค่ะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะ ตอนนี้ ส่วนลำต้นของน้องก็ยังมีตาที่กำลังจะขึ้นมาอีกนะคะ นี่อีกหนึ่งตาเลยค่ะท่านผู้ชม มีตารอบๆน้องมีความสมบูรณ์มากค่ะ ส่วนตอเราก็จะไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วหน่อที่ขึ้น น่าจะเป็นการขึ้นจาก หน่อ ตาด้านล่างเขานะคะ เราก็จะไม่ไปยุ่งค่ะ เราจะเอาเฉพาะ หน่อที่ขึ้นข้างลำต้น ส่วนแผลที่เห็นเราก็ใช้ปูนแดงค่ะท่านผู้ชม ปิดแผลให้น้องหน่อยนะคะ ปูนแดงค่ะ ปิดแผลไว้ ก็ แค่นี้ค่ะสำหรับส่วนตอ สำหรับส่วนยอดที่เราตัดออกมา นี่นะคะ เราก็มาทาปูนแดงเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม ทาปูนแดงปิดแผลให้น้องค่ะ ทั้งสองยอดที่เราตัดมาเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายมากใช่ไหมคะ เราก็มารอให้ปูนแดงแห้ง แล้วก็ โศภิตาจะพาเอาน้องไปชำกันค่ะ สำหรับตอนนี้ ปูนน้องก็ได้แห้งแล้วนะคะ ทางเราก็จะมาชำด้วยขุยมะพร้าวค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ เป็นตัวช่วยให้รากน้องเดินค่ะ สำหรับการชำไม้ที่ไม่มีราก ทางสวนเราก็จะเน้นใช้ขุยมะพร้าวเป็นหลักนะคะ จะไม่ได้ไปใช้ดินปลูกหรือว่าส่วนผสมที่มีแกลบหรือว่า ใบก้ามปู ใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมง่ายดีค่ะ นี่ค่ะเราก็อัดน้องด้วยขุยมะพร้าวให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มารดน้ำ ซึ่งเป็นน้ำที่เราผสมน้ำยาเร่งรากไว้นะคะเหมือนเดิมค่ะ น้ำยาเร่งรากใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ช่วยรดน้ำให้น้องก่อนแล้วก็ปล่อยให้น้อง น้ำที่เราลดลงไประบายผ่าน ส่วนของ ชิ้นที่เราได้หั่นได้ทำการชำเพื่อช่วยในการเร่งให้รากน้องได้ออกมานะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราลดน้ำยาเร่งราก ช่วยน้องให้มีความชุ่มชื้นช่วยในการแตกรากแล้วตอนนี้ไม่มีน้ำไหลแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอาน้องเข้าตู้อบค่ะ เหมือนเดิมค่ะตู้อบของเราเป็นตู้อบไฮโซ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมแทนแดนนี่ค่ะเป็น ถุงพลาสติก กับตะกร้านั่นเองค่ะ เราก็จะมานำน้องลงไปในถุง อบตู้อบไฮโซของเรานะคะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม นำน้องลงไป เรียบร้อยแล้ว ก็ มัดปากถุงเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ทำน้องให้มี ลมอยู่ข้างในพองๆหน่อยนะคะ น้องจะได้ไม่ไปบีบส่วนใบ ของน้อง นี่เลยค่ะผูกปากถุงนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วอย่าลืมเขียนวันที่กำกับบอกไว้นะคะ ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่เราอีก1 เดือนเรามาดูกันค่ะ ว่ารากของน้อง จะมีมากน้อยแค่ไหน และตอนนี้ขออนุญาตนำน้องไปเก็บในที่ร่ม ของทางสวนเราโศภิตาก็จะเก็บไม้ทุกชนิดที่โศภิตาได้ทำการหั่น ไว้แบบนี้นะคะ ไว้ใน ตรงนี้จะเป็นตู้อบอีกตู้หนึ่งแต่ก็คือเปิดประตูไว้ค่ะ ไม่ได้ปิดประตูค่ะ เขาก็จะมีความโปร่ง แต่ข้างบนเราจะใช้สแลนช่วยพรางแสงเขาบ้าง ไม่ได้ร้อนมากเกินไปนะคะ สามารถวางได้แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ได้พาท่านผู้ชมทำการแยกหน่อน้องนางกวักโดยที่ไม่มีรากกันแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมมีไม้ลักษณะแบบนี้ ก็ลองไปทำดูนะคะ ท่านผู้ชม น้องเลี้ยงง่ายค่ะ นางกวักไม่ตายค่ะ ไม่ต้องกลัวตาย ลองดูนะคะชำด้วยขุยมะพร้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอขอบคุณและขอฝากช่องทางติดต่อ ที่เบอร์โทร 0936916168 หรือจะทักมาทางเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล ทางสวนเราก็ยินดี มีไม้มงคลแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมาสวยๆ ไม้มงคล แล้วก็ดิเฟนบาเชียอย่างเช่น วินสัน สิงห์บุรี วินสันอยุธยา รวมทั้งวินสันลูกผสม หงสามอร็อกโค ทางสวนเรามีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม สุดท้ายนี้ โศภิตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ